สวัสดีค่ะเบลล่าเองนะคะเบลก็ขออวยพรปีใหม่นะคะ ให้กับแฟนๆ finale รวมถึงทีมงานทุกคนเลยค่ะ ก็ขอให้ปีใหม่นี้นะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ เงินทองไหลมาเทมาตลอดทั้งปีเลยทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีแต่ความสุขตลอดปีเลยค่ะ
สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า